กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับเกมนะกลับมาเล่นเกม Mahjong Ways2 ของเราเหมือนเดิมนะมา เมื่อเช้าลองเล่นไปแล้วดูแตก300นะมาเดี๋ยวเอาใหม่มาขออนุญาตปรับที่ bet 5 บาทดีกว่า5 บาทมาเปิดเทอร์โบ ไปพอหนุ่มพอยอชายจังหวะนี้2โอ้ย2กลมได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ว ภาษาจีนยังสวยอะไรวะเฮ้ยภาษาจีนเฮ้ยภาษาจีนสีเขียวเอ้ยเรียบร้อยโอ้โหอย่างสวยภาษาจีนสีเขียว เฮ้ยโอ้โหตัวแพงด้วยนะ มา เอ้ยพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายโอ้โห แล้ว3ตัวอย่างนี้2กลม วาย3ตัวยังสวย โอ้โหน่าจะไหลอะไรวะเฮ้ย โอ้โหดูเหลืองๆโคตรเยอะเลยตรงทองเนี่ย5กลมมาเมื่อกี้ช่อง2ที่กาดอะไรวะไม่น่าเลย เอ้ยเอาหน่อยพ่อเจ้าชาย โอ้โห มายังไง แล้วโอ้โหไม่ไหล อะไรโอ้ยมาทีละฟอง2ฟองอะไรวะไม่ไหลด้วยโอ้โหมา3 3ช่องแรกแม่งเยอะจัดเลย เอ้ย ไหลโอ้ยสี่เหลี่ยมอะไรวะ ไม่ไหลเลยเว้ยโอ้ยเหี้ย มา2 2กลมไม่ได้ พอยอดชายกู พอยอดชายกูจังหวะนี้พอยอดชายกูจังหวะนี้พอยอดชายกูจังหวะนี้โอ้โหมา โอ้โหพอยอดชายโอ้โห500อย่างเอา เฮียโอ้โหไหลเกิน เฮ้ยโอ้โห มา ทีเด็ดกูละ ไป โอ้ มาไหมวะมา ลอง auto spin ดูนะ สัก50รอบ ต้องมาสักรอบเหรอวะ โอ้เฮียเฮ้ยแต่เสียดายน่าจะปรับ bet เอ้ยเอา bet 5 บาทนี่แหละเอ้ย bet 5 บาท bet 5 บาทนี่แหละโอ้โหสวย โอ้ย ไหลนิดเดียวอะไหลนิดเดียวจังหวะนี้ภาษาจีน เอ้ยภาษาจีนแตกนิดเดียวโอ้ย5ขีด ไม่มีเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โหวายมาก็ไม่ได้อะไรเลยเฮีย โอ้โหมาผิดที่ว่ะ มา สักฟองก็ไม่ได้เนาะ อีกสักฟอง2ฟองเฮ้ยอีกฟองนึง โอ้โหนึกว่าจะมาโอ้โหอะไรวะ พ่อยอดชายกู เชื่อเขาเลยเชื่อเขาเลยโอ้โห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 9ละ ละ6 5เอ้ยยังไง5รอบมายังไง มาหรือเปล่าพ่อยอดชายพ่อยอดชายพ่อยอดชายเฮ้ยพ่อยอดชาย โอ้โหรอบสุดท้ายยังไง ไม่มาวะเฮียโอ้โหมา10 บาท8 บาท
好歹让我吃一个嘛。
8 บาทดีกว่า ว่าจะเอา10 บาทไม่น่า มันไม่น่า ไม่ค่อย โอ้โหเฮ้ยอย่างเงียบดิวะโอ้ไหลดูอะไรไหลแค่นี้เองเหรอ เออพ่อยอดชายโอ้โหพ่อยอดชายโอ้โหเอ้ยโอ้โหฟอง อีกฟองหนึ่ง งกจังไว้ฟองเดียวเขาไม่ให้กูไอ้เหี้ย อยากจะรู้อ่ะ มา พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มมายังไง พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มสี่เหลี่ยมไปจังหวะนี้สองโอ้โหสองกลมไม่มา โอ้โหสองกลมสองแถวแรกกูสามารอแล้วอะไรวะ พ่อยอดชายกูไม่จัดให้กูเลย โอ้โหโอ้โห กูนี่กด spacebar รัวๆเลยไอ้สัตว์โอ้โหอะไรวะ เอ้ยวายมาอย่างงี้ได้ไหลสองขีด 2 ขีดกับ5 ขีดโอ้โหสวยอะไรวะ โอ้ เอ้ยไม่ได้เล่นนานอาจจะงอนกูก็ได้โอ้โหดูสวย เฮ้ย เฮ้ยแต่ช่วงที่เล่นไอ้เหี้ยมันก็ปั่นไม่ได้จริงนะเหี้ยมาจองเหี้ยมันรูดยับเลย โอ้โหสองฟองครึ่งเมื่อกี้ อะไรวะ มายังไงยังไงยอดชายพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มกูไม่ให้กูเลยวะไอ้เหี้ยอะไรวะ มา เอ้ยเหี้ย เออเอามาไหลไม่มี โอ้โห ไอ้นายจะเหงาเกิน เอ้ยมาจังหวะนี้3ไหลไปหนึ่งทีแล้ว2แล้ว5มีหรือเปล่าโอ้โห ห่างไกล ห่างไกลความเจริญโอ้โหดู มา30 รอบ ยังไง พ่อหนุ่มพ่อยอดชายยังไงยังไงก่อนยังไงดี21 รอบละ ได้ไหมเนี่ย เอ้ยฟองหนึ่งอีกฟองหนึ่งพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มโอ้โห อะไรวะ โอ้โห ฟองเดียวเสียดายอะไรวะแตกตั้งเยอะน่าจะตกลงมาสักฟองหนึ่งไอ้ห่าเอ้ยอะไรวะเฮ้ยสองฟอง ไม่มีลุ้นเลยอ่ะ พ่อยอดชายกูโอ้โหปั่นยากจริง ยังไง โอ้โหไม่ได้ไหลอีก มาจังหวะนี้โอ้โห5 ขีด5 ขีดมาคู่5 กลม ร้องได้ไหมกูร้องไห้ได้ไหมไอ้เหี้ย โอ้โหมาไหลยังไงโอ้โห อ่ะ กูแทบจะไม่ลุ้นเลยเฮีย มายังไงไหลไม่ไหลอยู่จังหวะนี้แล้วไหลอะไรไม่มีโอ้โห พอยอดชายเอาหน่อยพอยอดชายพ่อยอดชายเอาหน่อยให้มันแตกบ้างโอ้โหไหลแบบนี้น่ะ ไหลแบบนี้น่ะให้มันไหลบ้างเถอะ โอ้โห นี่จะเงียบเบื้องตึงใส่กันอย่างเดียวเลยโอ้โหมา2แล้ว3หรือเปล่า ไม่มี3ขาดช่องแรกโอ้โห มายังไงพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย3ช่องแรกไม่ได้3ช่องแรกมาอาจจะสวยก็ได้เมื่อกี้2กลม2กลมได้ไหลจังหวะนี้5กลม5ช่องแรกโอ้โห5 5มี5ไหมช่องแรก5กลม ทำไมกูต้องก่อ5วะไอ้เหี้ยอู้แต่สวยจัดไอ้เหี้ย โอ้โหดูน่าจะเว้ยน่าจะอะไรเรา โอ้โหมา พ่อหนุ่มพ่อยอดชาย มาโอ้โหกว่าฟรีเกมจะเข้าเหี้ย โอ้โห ยังไงสิ ยังไงสิเกลือหรือเปล่า เงียบๆแบบนี้พ่อหนุ่ม3ตัวแล้วก็ยังไง5ขีดช่องแรกโอ้โหไม่มี3กลมก็ได้ อะไรวะช่องแรกไม่มีอะไรเลย มายังไงไหลไป1ทีแล้วโอ้โห5กลมอย่างสวยอะไรวะไม่น่าเลย มายังไง2กลมไป2กลม แล้ว2ขีด ไม่ได้ ตกลงมาไม่ถึงไว้แค่2ขีด รอบสุดท้ายยังไงรอบสุดท้ายยังแตกอยู่แล้วก็ไหลอะไรไม่มีอะไรให้ไหลเลย เจ้าเฮียเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห90 บาทโอ้โหเฮีย90ถ้วนเลย แต่ไอ้เฮียเมื่อกี้มึงยังแตกเป็นพันนะไอสัตว์วันนี้ฟรีเกมแตก90รู้อะไรมา30ดีกว่าปะ ไป30รอบไป ยังไงพ่อหนุ่ม มาก็มาไม่มาก็ไม่ต้องมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย พ่อหนุ่มไม่แตกว่ะ ยังไง เอ้ยเหี้ย คิดถูกคิดผิดว่ากูเนี่ย คิดถูกคิดผิดว่ากูเนี่ยคิดถูกคิดผิดโอ้โห เฮ้ยยังเหงาเฮ้ย5ขีด5ขีดหมาจังหวะนี้แล้วโอ้โห โอ้โห ไม่ไหลเลยอะไรวะ นิดเดียวเอง รอบสุดท้าย เฮีย โอ้โห ลูกปั่นธรรมดายังดีกว่าออโต้อีก โอ้โหอะไรโอ้โหนี่พ่อหนุ่ม อย่ามาทีละ2ฟองพ่อหนุ่มมาทีละ3เลย โอ้โหพ่อยอดชายกูมายังไงมาสองกลมเท่านั้นสองกลมไม่มีว่ะ พ่อยอดชายโอ้โหภาษาจีนสีแดง ตัวแพง ไม่ได้เลย มีไหมเนี่ยมีให้ลุ้นไหมพ่อหนุ่มกูเนี่ยมีให้ลุ้นไหมพ่อหนุ่ม ไม่มีว่ะไอ้เอ้ย โอ้โหมันเหมือนจะรูดกูคืนแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย3ไม่เหี้ย3ช่องแรกเมื่อกี้ ไม่ได้เลยแต่ทำไมกูต้องลุ้น3วะเหี้ย3ไม่ได้สีเหลืองซะหน่อย มายังไงเอาเหี้ยมายังไงมา วายอุตส่าห์มาแล้วว่ะไอ้เหี้ยอะไรวะไม่ไหลเลย3ป่ะโอ้โห3ก็ไม่มา2โอ้ยเหี้ยมายังไงไหลไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ยังไงไหล5ขีดอ่ะ โอ้โหมา โอ้ยเฮียจะเอาสักหน่อยไปโอ้อะไรวะ พ่อหนุ่มกู มาจังหวะนี้ไหลอะไรภาษาจีนไหลภาษาจีนไปหนึ่งทีแล้ว5ขีดเอ้ย5กลม ตาฝาดตาลายหรือเปล่ากูเนี่ยเฮียมาเฮ้ยภาษาจีนโอ้โห ภาษาจีนอย่างสวยอะไรวะ เฮ้ยเสียดายมา5 5 5 5 5โอ้โห5ขีดพยศชาย มา ไหล5ขีดไป5ขีดไหลไปหนึ่งทีแล้ว2โอ้โหเฮียกว่าจะปั่น ต่อดีไหมเนี่ยเฮียโอ้โหดูปั่นยากชีพหายเลยเฮียเข้าฟรีเกมยังไม่แตกเลยอะไรวะเนี่ยมาจองโอ้โหว่าเจ้าชายกู เอากูซะแล้ว พอดีกว่าทุกคน หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม ปั่นยากชิบหายเลย